แล้วก็บริษัท Tencent ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่จีนนั้นเนี่ยออกกฎหมายมาควบคุมนะครับสำหรับใครที่จะมาทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีนั้นจะต้องเปิดเผยข้อมูลการทำธุรกรรมด้วย
ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะของผ่าประเด็นโลกในวันนี้ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะรักเมืองไทยมากขึ้น ด้วยเรื่องดีๆที่มีมากมาย น้ำใจ ไมตรี ของดีของอร่อย สถานที่ต้องเช็คอิน กิจกรรมธรรมชาติน่าสัมผัส เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดห้ามพลาด เรารวบรวมมาให้ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ เวลาดี แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ในรายการเรื่องดีทั่วไทยทาง Top News
ให้คุณรู้ข่าวแบบย่อยง่ายกับคนข่าวตัวจริงนำเสนอความจริงให้คุณเท่าทันในเล่าข่าวข้นโดยกนกรัฐวงศ์สกุล สองหนุ่มไทยเนี่ยไปแข่งขันฮิปฮอปชิงแชมป์โลกที่สหรัฐเต้นยังไงถึงชนะเลิศนะฮะ และธีระธัญไพบูลย์
เรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ แต่ยังทำอะไรที่มันสิ้นคิด